อุ้ยน่ารักจังเลย เอ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ทำอะไรคะ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยกินน้ำด้วย เฮ้ยคือตาหักเถอะพี่น้องมาเนี่ย โอ้ถ้าเอาไปนั่นก็คงหมาฉันตะครุบแน่เลย น่ารักมากดูสิ กินอะไรกันจ้า โอ้ อ้าวตรงนี้ด้วยอ้าว โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ย หลับหรือเปล่าลูกหลับไหม อืมน่ารักจังเลยอู้หลายสีหลายสี หลายสีเลย น่ารักเพลิดเพลิน